รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไปสามารถรับชมได้ทุกวัย
พี่ต้น
เดี๋ยวก่อน
อะไรล่ะเดี๋ยวก่อนอะไรล่ะพี่ต้นหันมา โอ้ยทำงานได้แล้วไม่สนใจคนรอบข้างเลยเล่นแต่โทรศัพท์อย่างเดียวเลยนะ
ขอโทษนะครับ
โอเคต้องสวัสดีคุณผู้ชมแล้ว
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
พบกับเราสองคนในรายการพลเมืองด
พลเมืองดี
รายการที่จะทำให้คนพิการรวมถึงทุกคนได้เรียนรู้เข้าใจสิทธิและหน้าที่ความรับผิดชอบของพลเมืองไทยรวมถึงเรื่องราวต่างๆที่เป็นประโยชน์ให้กับคนไทยทุกคนครับ
โดยความร่วมมือของสำนักงานกสทช มหาวิทยาลัยธุรกิจบัณฑิต สถานีวิทยุโทรทัศน์รัฐสภา สมาคมคนหูหนวกแห่งประเทศไทย และสมาคมคนหูหนวกแห่งกรุงเทพมหานครค่ะ แหมคุณผู้ชมคะดูพี่ต้นของเราสิคะมัวแต่เล่นมือถืออย่างเดียวเลยอะ
เปล่าไม่จริงนะที่แหม่มเห็นพี่เล่นโทรศัพท์นะพี่ทำงานอยู่
โอ้ยจริงเหรอคุยงานจริงๆเหรอเห็นยิ้มน้อยยิ้มใหญ่นี่โอ้โหแชทคุยกับสาวๆแน่นอนหลอกแหม่มไม่ได้หรอก
ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่เชื่อให้ดูโทรศัพท์ก็ได้
อ๋อโอเคโอเคโอเคไม่เป็นไรค่ะไม่เป็นไรค่ะพี่ต้น
นี่นี่ เรื่องงานทั้งนั้น
อืมคุณผู้ชมคะและนี่นะคะก็คือจำลองสถานการณ์นะคะของคนสมัยนี้ที่แบบก้มหน้าก้มตาเล่นมือถืออย่างเดียวเลยค่ะ
ใช่ครับ เพราะประเด็นที่เราจะนำเสนอในวันนี้ คือประโยชน์และโทษของโซเชียลเน็ตเวิร์ก ซึ่งเป็นเรื่องใกล้ตัวมากเลย บางคนขาดไม่ได้เลยนะครับ เรียกว่าขาดอาหารยังขาดได้ แต่ขาดอินเทอร์เน็ตแทบอยู่ไม่ได้เลย
โอ้โฮ ไม่ได้ ๆ ๆ เข้าใจเลยค่ะว่าเครียดมาก ๆ นะคะ แล้วก็จะเห็นว่ามี มีบางคนเนี่ยนะคะ ติดมาก ติดทั้งวัน ดูทั้งวันเลยค่ะ เป็นกันมากเลยค่ะ
วันนี้เราสองคนจะมาเรียนรู้ทำความเข้าใจกับ Social Network ให้มากขึ้น ถึงข้อดีและข้อควรระวังในการใช้งาน ว่าจะใช้อย่างไรให้เกิดประโยชน์ ไม่สร้างความเดือดร้อนให้กับคนรอบข้างและสังคมครับ
อืมไปดูกันเลยค่ะ
Social Network กับ Social Media ต่างกันยังไงนะคะ Social Network ก็คือเครือข่ายที่คนเข้าไปปฏิสัมพันธ์ พูดคุย สร้างชุมชนของเพื่อน แล้วก็คนรู้จัก อย่างที่เรารู้จักกันดีก็คือ Facebook ค่ะ Social Network เป็นส่วนหนึ่งของ Social Media ค่ะ Social Media เป็นแพลตฟอร์ม ช่องทางในการสื่อสารปฏิสัมพันธ์ มีพื้นที่ให้คนแลกเปลี่ยน สร้างเนื้อหาของตัวเองได้ค่ะ ครอบคลุมถึงหลาย ๆ อย่างไม่ว่าจะเป็นเช่นบล็อก Twitter Facebook ไลน์ Instagram ค่ะ
เราอยู่ในยุคอินเทอร์เน็ตที่มีบทบาทสำคัญ ไม่ว่าจะในการทำงานหรือการทำกิจกรรมต่างๆ การสื่อสารพูดคุยกันเราก็ใช้นะครับ ทุกวันนี้คำว่า Social Network ไม่ใช่สิ่งใหม่นะครับ เพราะว่าทุกคนรู้จักดี และตอนนี้น้องแหม่มใช้แอปพลิเคชันอะไรอยู่บ้าง
อ๋อ สำหรับตัวแหม่มนะคะที่ใช้แอปพลิเคชันอยู่เป็นประจำเนี่ยก็จะเป็นตัวนี้เลยค่ะ ไลน์ นั่นเองค่ะ เพราะว่าใช้ง่ายมากเลยนะคะในการที่จะส่งข้อความ อืม ส่งข้อความให้กับเพื่อนๆ หรือว่าครอบครัวนะคะ หรือแม้กระทั่งว่าคนที่เราทำงานด้วย ด้วยการตั้ง group ขึ้นมา แล้วก็ส่งข้อความไปง่ายๆนะคะ รวมถึงรูปภาพต่างๆ วิดีโอด้วยนะคะ ง่ายมากๆเลยล่ะค่ะ และตัวที่สองนะคะก็จะเป็น Twitter ค่ะ อันนี้ชอบมากๆเลยค่ะ เพราะว่าเราสามารถที่จะพิมพ์ข้อความนะคะสั้นๆ เพื่อที่จะส่งไปให้เพื่อนๆเราที่ติดตามเรานะคะ ได้รู้ว่าเราทำอะไรอยู่หรือเราจะดูข่าวสารต่างๆนะคะ ที่ใหม่ๆเป็นกระแสไม่ตกเทรนด์นะคะ ก็รวดเร็วทันใจค่ะ อันต่อไปนะคะนั่นก็คือ Facebook นั่นเองค่ะ เชื่อเลยนะคะว่าหลายๆคนเนี่ยทุกคนเลยก็ว่าได้นะคะ ต้องมี Facebook อย่างแน่นอนค่ะ เพราะว่า Facebook เนี่ยอยู่คู่กับ Social Network มานานมากเลยนะคะ สอบถามว่า Facebook เนี่ยเอาไว้ทำอะไร ก็เอาไว้พิมพ์ข้อความนะคะ อย่างเช่นว่าวันนี้เรามีความสุขมาก หรือว่าเราไปเที่ยวที่ไหนเราก็เช็คอินได้นะคะ โพสต์ภาพลงไป แล้วก็มีการที่จะแลกเปลี่ยนความคิดเห็นได้ในทันทีเลยนะคะ รวดเร็วมาก รวมถึงว่าติดตามข่าวสารต่างๆ ก็รวดเร็วเช่นกันค่ะ อันต่อไปนะคะ Instagram นั่นเองค่ะ อืม ก็สำหรับคนที่ชื่นชอบในการถ่ายรูปต่างๆนะคะ ไม่ว่าจะเป็นสถานที่ท่องเที่ยวต่างๆ หรือว่าจะเป็นอาหารนะคะที่เราชอบทานชอบกินกัน เราก็จะถ่ายรูปแล้วก็แชร์กันเพื่อให้เพื่อนๆเนี่ยได้กดไลค์นะคะ รวมไปถึงอันนี้สำคัญมากนะคะ เห็นอยู่เยอะมากเลย นั่นก็คือการขายของสินค้าต่างๆค่ะ ไม่ว่าจะเป็นกระเป๋านะคะ มือถือก็ขายกันแล้ว แล้วก็เสื้อผ้าสบู่ครีมนะคะ มีสินค้าเยอะมากเลยค่ะ ก็ทำให้การขายของเนี่ยสะดวกแล้วก็ง่ายยิ่งขึ้นค่ะ แล้วพี่ต้นล่ะคะใช้แอปพลิเคชันอะไรบ้างอะคะ
สำหรับพี่นะครับที่ใช้บ่อยๆเลยก็จะเหมือนกับน้องแหม่มนี่แหละครับ
อืม อ๋อค่ะ
ก็จะมี ไลน์ Facebook แล้วก็มี WhatsApp นะครับที่ใช้พูดคุยสื่อสารกัน ซึ่งตัวนี้มีการรับส่งข้อมูลคล้ายๆ
อืม
ไลน์นั่นเอง
เหมือนกันอ๋อมีอีกอันหนึ่งที่ชอบไม่ใช่เหรอ ยูทูบไง ใช่ไหม
ใช่แล้วล่ะครับ YouTube ครับ เพราะว่าพี่ชอบดู แล้วก็สามารถส่งต่อข้อมูลกับเพื่อนได้ด้วย สามารถฟังเพลงได้ ติดตามข่าวสารต่างๆ และสามารถรับชมกิจกรรมย้อนหลังต่างๆได้ เช่น รายการพลเมืองดีของเราไงล่ะครับ ก็สามารถดูย้อนหลังได้ครับ
และก็ยังมีแอปพลิเคชันที่น่าสนใจอื่นๆอีกนะคะ อย่างเช่น Snapshot แอปตัวนี้นะคะก็จะช่วยให้เราสามารถถ่ายรูปนะคะ แล้วก็โชว์ให้เพื่อนๆได้เห็นนะคะ โดยสามารถที่จะตั้งเวลาเอาไว้ได้ว่าจะให้โชว์สักประมาณ หนึ่ง เดือนก็ได้หรือ หนึ่ง ปีก็ได้นะคะ หรือจะแค่ ห้า วินาทีก็ได้นะคะ และเมื่อครบเวลาที่กำหนดเอาไว้แล้ว ก็จะลบออกไปเองค่ะ สำหรับแอปพลิเคชันตัวต่อไปนะคะ นั่นก็คือเจ้า Pinterest ค่ะ Pinterest นี่นะคะ เป็นแอปที่เราสามารถที่จะเข้าไปดูภาพต่างๆนะคะ ไม่ว่าจะเป็นภาพทะเล ภูเขา น้ำตก หรือว่าอาหารการกินนะคะ หรือแม้กระทั่งว่าผลงานดีไซน์ต่างๆนะคะ ที่สวยงามเพื่อที่จะเอามาเป็นไอเดียนะคะ เพื่อที่จะสร้างสรรค์ผลิตผลงานใหม่ๆนั่นเองค่ะ จากฝีมือของเอ่อเพื่อนๆนะคะ ทั่วโลกเลยค่ะ ที่เข้ามาแชร์กัน และถ้าเกิดว่าวันหนึ่งเนี่ยเรามีผลงานหรือว่ามีภาพที่เราอยากจะแชร์หรืออยากจะโชว์นะคะ ก็ทำได้เช่นเดียวกันค่ะ มีอีกหนึ่งแอปที่น่าสนใจค่ะ นั่นก็คือ Google Plus ค่ะ เจ้า Google Plus นี้นะคะ ก็จะรวบรวมบริการทั้งหมดนะคะของ Google เอาไว้ด้วยกันค่ะ และที่สำคัญนะคะ คนที่จะสามารถใช้บริการของ Google Plus ได้เนี่ย ก็จะต้องมีอีเมลของ Gmail นั่นเองค่ะ เพื่อที่จะแลกเปลี่ยนนะคะ ข้อมูลต่างๆ รวมถึงภาพนะคะ วิดีโอ แล้วก็เพื่อที่จะพูดคุยกันได้สะดวกง่ายมากยิ่งขึ้นนั่นเองค่ะ
ค่ะ Social Media เนี่ยสามารถแบ่งได้หลายประเภทนะคะเอ่ออย่างแรกก็คืออย่างที่เรารู้จักกันก็คือ Social Network การสร้างเครือข่ายให้คนมาสร้างชุมชนปฏิสัมพันธ์กัน อย่างที่เรารู้จักก็คือ Facebook นะคะ อย่างที่สองก็คือลักษณะของพื้นที่เว็บไซต์ที่ให้คนสามารถเข้าไปเขียนเรื่องราว บันทึกเรื่องราว แล้วก็เล่าเรื่องของตัวเองได้ อย่างที่เราเรียกว่าบล็อกค่ะ ประเภทที่สามนะคะก็คือประเภทที่ให้คนสามารถเข้ามาร่วมเขียน ร่วมแสดงความคิดเห็นสิ่งต่างๆ ร่วมกันได้ อย่างเช่น Wikipedia ที่เป็นสารานุกรม ซึ่งใครก็ตามในโลกนี้สามารถเข้ามา edit แก้ไขเพิ่มเติมข้อมูลได้ค่ะ ประเภทต่อไปคือ Microblogging เป็นการส่งข้อความสั้นๆ อย่างที่เรารู้จักและใช้กันประจำก็คือ Twitter ค่ะ ที่ตอนนี้ใครๆก็นิยมรับข่าวสารสั้นๆ และรวดเร็วผ่าน Twitter ค่ะ และสุดท้ายนะคะก็คือประเภทที่มีลักษณะของเนื้อหาเฉพาะ เช่นเป็นรูปภาพโดยเฉพาะ หรือว่าเป็นวิดีโอโดยเฉพาะ ก็อย่างเช่น Instagram หรือว่า YouTube ค่ะ
เทคโนโลยีสมัยนี้นะครับ เราสามารถหาข้อมูลได้อย่างง่ายๆเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นข้อมูลอะไร เพียงแค่เราใช้ปลายนิ้วสัมผัส คลิกเข้าไปก็จะสามารถหาได้เลยครับ ง่ายมากและรวดเร็วครับ
ใช่เลยค่ะ เจ้า Social Media เนี่ยนะคะ ก็ถือว่าทำให้ชีวิตของแหม่มเนี่ยง่ายมากขึ้นนะคะ แล้วก็เป็นประโยชน์มากๆด้วยค่ะ เพราะว่าไม่ว่าเราจะไปที่ไหนในโลกนี้นะคะ เราก็สามารถที่จะติดต่อสื่อสารกับเพื่อนๆของเรา หรือว่าครอบครัวของเราได้ง่าย และก็สะดวกรวดเร็วมากยิ่งขึ้นค่ะ
ข้อดีของ Social Network หรือ Social Media นะคะ มีหลายอย่างค่ะ ด้วยลักษณะที่เป็นเครือข่าย แล้วก็ทำให้คนปฏิสัมพันธ์กันได้ มันก็เหมือนสี่แยกที่เอาคนที่มีความคิดความรู้ที่หลากหลายมาเจอกัน เพราะฉะนั้นข้อดีอย่างแรกที่ชัดเจนค่ะ ก็คือว่าเราสามารถได้ข้อมูลที่หลากหลายมากกว่าที่เคยเป็น เราได้รับข้อมูลที่รอบด้านมากขึ้น เราอาจจะใช้ Social Network เนี่ยเป็นพื้นที่ในการเรียนรู้ตลอดชีวิตที่ไม่จบสิ้นได้ด้วยซ้ำไปค่ะ อย่างที่สองที่สำคัญนะคะ คือการปฏิสัมพันธ์ เราสามารถมีเครือข่าย มีคนที่เรารู้จักเพิ่มขึ้น บางคนสามารถรวมกลุ่ม รวมเป็นชุมชนเป็น community ที่มีความหลากหลาย แล้วก็เฉพาะเจาะจงได้มากขึ้นด้วยค่ะ อย่างที่สามนะคะ คือเราสามารถมีพื้นที่ในการสร้างตัวตน สร้างอัตลักษณ์ ใครคนหนึ่งสามารถเป็นคนที่สำคัญขึ้นมาในสังคมได้ผ่านเพียงแค่การใช้ YouTube แล้วก็แสดงความสามารถของเขา นี่คือข้อดีมากๆของ Social Network ค่ะ และสุดท้ายถ้าใครสนใจเรื่องของธุรกิจการค้า Social Network ก็เป็นช่องทางในการทั้งทำการตลาด ทั้งการขายของ โดยที่เราลงทุนต่ำมาก แต่ได้ประสิทธิผลที่สูงค่ะ
ในโลกของโซเชียลนะคะก็มีทั้งประโยชน์แล้วก็มีทั้งโทษค่ะก็เหมือนการที่เปรียบเทียบเหรียญนะคะซึ่งมีทั้งสองด้านค่ะมีทั้งหัวแล้วก็มีทั้งก้อยนะคะขึ้นอยู่กับว่าคุณจะเลือกใช้ให้เป็นประโยชน์ให้ถูกต้องในลักษณะใดค่ะ
ใช่แล้วล่ะครับ พี่ยอมรับเลยว่าพี่ติดโซเชียล เพราะว่าพี่ชอบใช้ในการทำงาน เพราะว่ามันสะดวกแล้วก็รวดเร็ว แต่ว่าเราต้องรู้จักเลือกใช้ให้ถูกที่ถูกเวลานะครับ ถึงจะมีประโยชน์ แต่สำหรับใครที่ติดแบบหมกมุ่นเลย ไม่ควรทำนะครับ
อืมใช่ค่ะเพราะว่าเล่นมากไปเนี่ยก็ไม่ดีนะคะเพราะว่าเราต้องใส่ใจคนรอบข้างสนใจคนรอบข้างบ้างนะคะคอยดูแลกันและกันก่อนที่จะไม่มีเวลาดูแลนะคะก็ต้องระวังเอาไว้ด้วยนะสำหรับการที่เล่น Social มากไปโดยเฉพาะบางคนเนี่ยมีการเล่น Social แล้วเดินข้ามถนนด้วยน่ากลัวมากๆค่ะ
ข้อเสียของ Social Media นะคะก็คือการที่เราไม่รู้เท่าทันข้อมูลข่าวสารที่ส่งมาค่ะ ข้อมูลข่าวสารบน Social Media เยอะมาก และบางครั้งก็มีทั้งที่ผิด แล้วก็มีทั้งที่เป็นข่าวลือข่าวลวง ถ้าเราไม่รู้เท่าทัน เราก็อาจจะรับข้อมูลนั้นผิดๆแล้วเอาไปใช้ประโยชน์แบบผิดๆด้วย นอกจากนั้นนะคะ Social Media เนี่ยเป็นพื้นที่ที่มีคนอยู่หลากหลายค่ะ มีคนที่มีความคิดแตกต่างกัน บางครั้งเนี่ยเวลาที่เราแตกต่างกัน แล้วเราแสดงออกโดยที่เราไม่รับฟังคนอื่น ความขัดแย้งบน Social Media จึงรุนแรงมากกว่าความขัดแย้งในชีวิตจริงด้วยซ้ำไปค่ะ นั่นเป็นอีกสิ่งหนึ่งที่ต้องระวังนะคะ อีกอย่างหนึ่งก็คือว่าถ้าคนที่ใช้ Social Media โดยเฉพาะวัยรุ่น ไปถูกหล่อหลอมด้วยเบ้าหลอมที่ไม่เหมาะสม ไปอยู่ในกลุ่มที่มองว่าพฤติกรรมที่ไม่ดี แต่ได้รับการยอมรับ เช่น แต่งตัวโป๊มากๆ แต่มีคนยอมรับกดไลค์เยอะ แชร์เยอะ เขาก็รู้สึกว่าการโป๊เป็นเรื่องที่ถูกต้อง ซึ่งจริงๆ แล้วอาจจะเป็นพฤติกรรมที่ไม่เหมาะสม แบบนี้ก็เป็นข้อเสียของ Social Media เหมือนกันค่ะ เพราะฉะนั้นจริงๆ แล้วเวลาเราจะใช้ Social Media เราต้องรู้เท่าทันมัน แล้วก็เลือกใช้ให้อย่างเหมาะสมค่ะ
น้องแมมครับแล้วก็คุณผู้ชมด้วย
ค่ะ
พี่เคยมีประสบการณ์อยู่ครั้งหนึ่ง เพื่อนของพี่ส่งภาพมาให้พี่ดูแล้วถามว่า Facebook นี้ของพี่ใช่ไหม ซึ่งพี่ดูแล้วมันไม่ใช่
ค่ะ
แล้วพี่ก็ไม่ทราบว่าคนนั้นเป็นใคร
อืม
เพื่อนก็ถามว่าเป็นอันใหม่หรือเปล่า ทำไมมีสองอัน
ค่ะ
ตกลงจริงๆแล้วเล่นอันไหน พอพี่รู้อย่างนี้พี่ก็ส่ง report ไปที่ผู้ดูแลระบบเลย ว่ามีคนนำภาพพี่ไปทำเป็น Facebook ใหม่ขึ้นมา
อ
เพื่อให้ตรวจสือบว่าอันไหนไม่ใช่ของพี่
ม
และลบออกจากระบบครับ เพราะว่าถ้าหากมีใครนำข้อมูลของพี่หรือนำภาพพี่ไป มันไม่ได้ครับ
อืมถูกต้องค่ะ อย่างของตัวแหม่มเองนะคะก็มีประสบการณ์เหมือนกันค่ะในการซื้อของผ่าน Instagram นะคะซึ่งพอเวลาที่เราได้ดูสีนะคะดูแบบเรียบร้อยแล้วแล้วเราก็โอนเงินไปสรุปว่าพอได้รับของมาเนี่ยทั้งสีทั้งแบบเนี่ยบางทีโอ้โฮแตกต่างกันมากค่ะไม่เหมือนกันเลยค่ะใช่หรือบางทีที่แย่กว่านั้นนะคะก็คือไม่ได้รับของเลยค่ะเงินของเราก็ที่โอนไปก็หายเข้ากลีบเมฆไปเลยนะคะหวานหมูไปเลยทีเดียว อันนี้ก็ต้องระมัดระวังเลยนะคะสำหรับคนที่ชอบซื้อของผ่าน Instagram ค่ะก็คือเราต้องดูข้อมูลของเจ้าของร้านนะคะว่ามีเบอร์โทรศัพท์ไหมมีชื่อไหมมีที่อยู่บ้านอยู่ไหนร้านอยู่ไหนนะคะหรือแม้กระทั่งว่าต้องมี ไลน์ เพื่อที่จะได้พูดคุยกับผู้ซื้อก่อนเราจะได้รู้สึกว่าไม่โดนหลอกลวงนั่นเองรอดพ้นจากพวกมิจฉาชีพค่ะ
ข้อควรระวังในการใช้ Social Media เพื่อให้มันมีประโยชน์สูงสุดแต่ไม่เป็นภัยกับเรานะคะ ก็คือว่าเราต้องรู้จัก เอ๊ะ เสมอเวลาที่ได้รับข้อมูลจาก Social Media ค่ะ เอ๊ะ ยังไง เอ๊ะ ว่าใครส่งมาให้เรา มาจากที่ไหน ตรวจสอบข้อมูลสักนิดนึงว่าจริงหรือไม่ ข้อมูลนั้นเป็นเรื่องเก่า เป็นเรื่องใหม่ หรือว่าเป็นเรื่องที่ส่งต่อๆกันมาโดยไม่มูลไม่มีมูลข้อเท็จจริงค่ะ สิ่งนี้สำคัญมากเพื่อให้เราไม่ตกเป็นเหยื่อของข่าวลือ หรือการปั่นกระแสต่างๆ เพื่อประโยชน์ของกลุ่มใดกลุ่มหนึ่งนะคะ นอกจากนั้นเราควรจะต้องมีการสอนให้เยาวชน แล้วก็ผู้ที่ใช้ Social Media เนี่ยรู้เท่าทันข้อมูลประโยชน์ในการใช้ Social Media ว่าสามารถเอาไปใช้อะไรได้บ้าง ในขณะเดียวกันควรเลือกที่จะอยู่กลุ่มไหนใช้กับกลุ่มไหน เช่น ถ้าคุณอยากจะทำคลิปลง YouTube ควรมีลักษณะของการใช้คลิปอย่างไรที่ไม่ละเมิดลิขสิทธิ์คนอื่น ไม่ละเมิดพระราชบัญญัติคอมพิวเตอร์ ที่อาจจะไปเป็นเรื่องของการหมิ่นประมาท หรือว่าไปสร้างความขัดแย้ง หรือทำให้เกิดผลเสียทางสังคมค่ะ แต่ที่สำคัญนะคะ สิ่งหนึ่งที่เราเห็นมากๆ ก็คือการแสดงความคิดเห็น และก็การแสดงออกของวัยรุ่น หรือว่าคนทั่วไปในสังคมบนโลกออนไลน์ค่ะ พวกเราอาจจะคิดว่า Social Media เนี่ยเป็นพื้นที่ส่วนตัว แต่จริงๆแล้วมันเป็นพื้นที่สาธารณะนะคะ เพราะฉะนั้นเราควรจะระวังในการโพสต์ข้อมูลต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นพาสปอร์ต บัตรประชาชน หรือว่า boarding pass ซึ่งข้อมูลเหล่านี้มิจฉาชีพสามารถเอาไปใช้ประโยชน์ได้ หรือแม้แต่คุณแม่ทั้งหลายก็ไม่ควรจะโพสต์รูปลูก แล้วก็ set privacy เป็น Public หรือเป็นสาธารณะ คนอื่นก็ไปใช้ข้อมูลได้ค่ะ หรือว่าการพูดจาแสดงตัวตนที่หยาบคาย ก็อาจจะย้อนกลับมาเป็นหมุดทำร้ายตัวเราได้ อย่างเช่น ถ้าคุณเป็นนักศึกษาแล้วพูดจาไม่สุภาพ เวลาไปสมัครงาน เขามาย้อนดู Facebook คุณอาจจะไม่อยากรับคุณเข้าทำงานก็ได้ เพราะฉะนั้นให้นึกเสมอค่ะว่าการสื่อสารบน Social Media คือการสื่อสารบนพื้นที่สาธารณะ และต้องระมัดระวัง และใช้มันให้ถูกวิธีมากที่สุดค่ะ
แหม่มเชื่อนะคะว่าทุกสิ่งทุกอย่างบนโลกใบนี้นะคะ ต่างก็มีทั้งข้อดีและก็ข้อเสียเช่นเดียวกันค่ะ ยกตัวอย่างเช่นนะคะ ถ้าสมมุติว่าเราจดจ่อเล่นอยู่กับเอ่ออินเทอร์เน็ตนะคะ อย่างเดียวเลยทั้งวันเนี่ยก็จะทำให้สายตาเราเนี่ยพร่ามัวนะคะ ตาล้าขึ้นมาหรือว่าอาจทำให้สายตาเนี่ยสั้นได้นะคะ เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยจะเล่นอินเทอร์เน็ตหรือจะทำอะไรก็เล่นแต่เพียงพอดีค่ะ
แต่พี่ว่านะครับ ถ้าเราปรับมุมมอง เปลี่ยนความคิดเราก็จะเห็นว่าโซเชียลก็มีข้อดีเหมือนกันนะครับ
อืม
เช่น ในการติดต่อสื่อสารส่งข้อมูลคุยกัน คุยกับเพื่อนก็ทำได้ง่ายขึ้นและรวดเร็ว ยกตัวอย่างในกลุ่มคนหูหนวกนะครับ เราจะมีปัญหาในการใช้ภาษามากเลย พอส่งเป็นข้อความก็ยาก แต่ตอนนี้พัฒนามาแล้วนะครับ เราสามารถส่งเป็นภาพและข้อมูลต่างๆได้รวดเร็ว
อืม
ไม่ว่าจะเป็นการส่งไฟล์วิดีโอ หรือการพูดคุยวิดีโอคอล ก็สามารถทำได้ง่ายและรวดเร็วครับ ซึ่งเมื่อก่อนนี้คนหูหนวกสื่อสารกันได้ยากมาก จะใช้การเขียนจดหมาย แล้วก็ส่งไปใช้เวลานานจริงๆครับ
ใช่ สมัยก่อนนะคะแม่แหม่มเนี่ย แม่ก็เคยเล่าให้ฟังนะคะว่าเวลาที่จะเจอเพื่อนแต่ละทีเนี่ยโอ้โฮยากมากค่ะจะโทรศัพท์ส่งข้อความนะคะส่งข้อความกันทีเนี่ยกว่าจะเจอกันสถานที่โอ้โฮนัดเจอกันลำบากมากนะคะและนี่ก็คือประโยชน์ของเทคโนโลยีสมัยนี้นะคะที่ทำให้ทุกๆอย่างเนี่ยง่ายมากขึ้นแต่ก็อย่าลืมนะคะที่จะใส่ใจคนรอบข้างของเราด้วยเช่นเดียวกันค่ะ
จากการที่มีคนใช้ Social Media เพิ่มมากขึ้นทุกๆปีนะคะ เครือข่ายของการใช้งานก็เพิ่มมากขึ้น การปฏิสัมพันธ์ก็เพิ่มมากขึ้น เพราะฉะนั้นสิ่งที่เราจะเห็นไปต่อจากนี้เนี่ยก็คือพลังของการขับเคลื่อนประเด็นในสังคมค่ะ ไม่ว่าจะมีเรื่องเล็กเรื่องใหญ่สิ่งที่คนมองข้าม หรือสิ่งที่คนกำลังพยายามผลักดันอยู่ การใช้ Social Media ให้ถูกวิธีจะสามารถขับเคลื่อนประเด็นเหล่านี้ได้ค่ะ ดูอย่างตัวอย่างง่ายๆนะคะ เรื่องของปลาวาฬบรูด้าซึ่งมีความพยายามในการผลักดันที่จะให้เป็นสัตว์สงวนมาตั้งกว่า ห้าสิบ ปี แต่ไม่เคยสำเร็จ แต่เมื่อมีกระแสบน Social Media ให้คนบนโลกออนไลน์ช่วยกันผลักดัน เพียงไม่กี่เดือนเรื่องนี้ก็เข้าสู่การพิจารณาแล้ว เพราะฉะนั้นเราอย่ามองข้ามพลังที่จะเกิดขึ้นจากคนบนโลกออนไลน์ที่รวมตัวกันนะคะ แต่ในขณะเดียวกันเนี่ยก็จะมีคนที่หาประโยชน์ แล้วก็ใช้ประโยชน์จากเครื่องมือ Social Media เหมือนกัน เพราะฉะนั้นการสอนการทำความเข้าใจเกี่ยวกับเรื่องการรู้เท่าทันสื่อออนไลน์ และก็ Social Media เป็นสิ่งที่จำเป็นมากในสังคมค่ะ สำหรับ Social Media นะคะ ถือว่าเป็นเครื่องมือหนึ่งที่น่าสนใจมากสำหรับการที่คนหูหนวกจะมาใช้ในเรื่องของการสื่อสารค่ะ เพราะว่าเครื่องมืออุปกรณ์ วิธีการในการสื่อสารบน Social Media นั้นเนี่ยสามารถเอื้อให้กับคนหูหนวกสามารถใช้ประโยชน์ได้หลายอย่างค่ะ มันเป็นการทลายกำแพงการสื่อสารค่ะ งานวิจัยในเมืองนอกมีการศึกษาไว้ด้วยนะคะว่าถ้าวัยรุ่นเนี่ยซึ่งเป็นช่วงวัยของการกำลังสร้างตัวตน แล้วก็สร้างอัตลักษณ์ของเขาเนี่ยใช้ Social Media ในการฝึกการสื่อสาร เขาจะยอมรับความเป็นตัวตนเขามากขึ้น เขาจะค้นพบตัวตนของเขา มีความมั่นใจในการสื่อสารเพิ่มขึ้น มีกลุ่มเพื่อนที่หลากหลายขึ้น แล้วก็มีโอกาสที่จะค้นพบความสามารถพิเศษของเขา แล้วก็สามารถที่จะมีความมั่นใจในการออกไปใช้ชีวิตในการสื่อสารกับคนอื่นได้มากขึ้นด้วยค่ะ
เป็นอย่างไรบ้างครับสำหรับหัวข้อในวันนี้ เรื่องประโยชน์และโทษของโซเชียลเน็ตเวิร์ก ที่รู้สึกว่าเป็นเรื่องใกล้ตัวที่ทุกคนจะต้องทำความเข้าใจ และใช้เพื่อให้เกิดประโยชน์กับตัวเองและคนรอบข้างมากที่สุดนะครับ
วันนี้เราสองคนต้นและแหม่มนะคะ ก็หวังว่าคุณผู้ชมคงจะได้รับข้อมูลข่าวสารความรู้ความเข้าใจ เกี่ยวกับสิทธิและหน้าที่ของพลเมืองไทยกันมากยิ่งขึ้นนะคะ
อย่าลืมชมพวกเราสองคนในรายการ พลเมืองด
พลเมืองดี
ที่สถานีวิทยุโทรทัศน์รัฐสภา
ี
ช่องทีวีดิจิตอลช่อง สิบ และรับชมรายการย้อนหลังได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท thaideaftv ดอทคอม
ติดตามความเคลื่อนไหวแนะนำติชมกันมาได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท เฟซบุ๊ก ดอท คอม สแลช เดฟซิติเซน ตามลิงก์ด้านล่างนี้ได้เลยค่ะ และวันนี้เราสองคนต้องลากันไปก่อนแล้วนะคะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ